ค่ะ แล้วก็มาถึงคลิปสุดท้ายนะคะ ก็คือคลิปของ TOEFL Grammar นะคะ เมื่อสักครู่นี้คลิปที่ สอง เราเฉลยเป็น error ไปแล้วนะคะ มาดูคลิปที่ สาม ที่จะเฉลย Grammar เรามาดูกันซิว่าอันไหนจะยากกว่ากัน เริ่มต้นที่ด้วยที่ข้อ หนึ่ง นะคะ ข้อ หนึ่ง นักเรียนวิธีการดูลองดูสิคะว่าประธานคืออะไร และสิ่งที่หายไปเขาต้องการอะไรกลับมา แน่นอนค่ะ ข้อ หนึ่ง echoes echoes เป็นประธาน เติม s ด้วยอ่ะ เห็นไหมประธานเป็น s แล้วก็จุดๆ for radar to detect distant objects สิ่งที่หายไปคืออะไรคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งที่หายไปมันก็คือคำกริยา เพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นคำกริยาไหมคะ ตัด choice ออกไปได้เลยคือ B กับข้อ D เพราะมันไม่ถูก choice ที่เหลือคือข้อ A กับข้อ C นะคะ เป็นคำกริยาขึ้นต้นทั้งคู่ แต่ทีนี้เรามาดูการเรียงลำดับคำ มันมีคำว่า make it possible กับ make possible เพราะนั้นข้อที่ถูกต้องและตรงตามหลักไวยากรณ์ ก็คือคำว่า make it possible ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถูกกันไหมคะเด็กๆ อ่ะ ทีนี้ข้อสอง ข้อสองนี้จะต้องถามแล้วนะคะ ใครที่ยังนั่งหลับอยู่ฟังครูหรือเปล่านะคะ มาดูข้อสามไอ้ข้อสองนะคะ เอ่อ ไอ้แว่น แว่นตอบสิลูกกิตภาส ไอ้แว่นกิตภาสนะ A saw is a tool คำว่า a saw a saw คือเครื่องมือชนิดหนึ่งก็คือเลื่อย เลื่อยเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง อะไรหายไปคะ จุดๆ และมีคำว่า edge is a row of sharp teeth นักเรียนเห็นไหม คำว่า a saw ก็ประธาน กริยาคือ is และมี edge คือประธาน กริยาคือ is subject กับ subject ชนกัน อะไรจะมาคั่นระหว่าง clause กับ clause แน่นอนค่ะ ไอ้แว่น ตอบอะไร ถ้าตอบข้อ C เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ มันคือ relative pronoun ที่หายไป relative pronoun นะคะ ก็คือคำว่า whose และตามด้วย relative clause ก็คือตั้งแต่ whose cutting edge is a row of sharp teeth คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C ค่ะ โอเคไหมต่อไปข้อ สาม ข้อ สาม คิดว่าข้อไหนถูกลูกกวิชพัฒน์คิดสิ อยู่ดีๆ ขึ้นต้นด้วยคำว่า light is directed at a person's eyes นะคะ the pupil pupil นักเรียนเคยได้ยินรูรูรู pupil ไหมรูม่านตานะคะ of the eye will become smaller เวลานักเรียนเจอแสงปั๊บเนี่ยรูม่านตามันจะเล็กลง เพราะเกิดแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบคืออะไรคะกวิชพัฒน์ ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนเห็นคอมมาไหม มันแยกออกเป็นทั้งหมดสอง clause เพราะฉะนั้นตัวเชื่อมที่ถูกต้องคือคำว่า if ค่ะ ถ้า ถ้า เห็นไหมคะ ถ้าไฟเนี่ยมันส่องที่ตาโดยตรงเนี่ยนะคะ รูม่านตามก็จะขยายเล็กลง โอเคไหมเพราะนั้นตอบ if นะ ง่ายๆ นะคะ ต่อไปข้อ สี่ ค่ะ When oxygen unites with iron and causes it to rust rust อันนี้เราเรียนแล้วชีตใบที่หนึ่งของของคาบของวันพุธอ่ะ มันก็คือขึ้นสนิมใช่ไหม Burning does not take place take place มีความหมายเท่ากับคำว่า happen happen เพราะฉะนั้น does not take place เป็น verb ไม่เกิดขึ้น ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ Oxidation does รู้จักการ oxidation ไหม oxidize นะคะ นะคะปฏิกิริยาการเกิดสนิม เพราะนั้นข้อที่หายไปนี้คืออะไรชิต้า ถูกต้องค่ะชิต้าชิต้าต้องใช้ตัวเชื่อมคำว่า but นะคะ เพราะมันเป็นประโยคขัดแย้งกันมีคำว่า does not เห็นไหมนักเรียนเห็นคำว่า when ไหมดูคำว่า when หน่อยนะคะ when หรือจะเป็น while ขณะที่นะคะ หรือจะใช้คำว่า after ก็ได้ลูก R A F T E R after หรือจะใช้คำว่า before ก็ได้ โอเคไหม before oxygen while oxygen after oxygen ยินเอ่อคำนี้แปลว่าเอ่อเหมือนกับว่าเป็นมีเกิดปฏิกิริยาขึ้นนะคะ ปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้นกับเหล็ก เป็นสาเหตุให้เกิดสนิม และการเผาไหม้ไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็ oxidation เกิด oxidation นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า Russell Williams มาแล้วค่ะ เหมือนอีบ๊อบเมื่อวานที่ครูอธิบายวันพุธ เมื่อวานนี้ที่ครูอธิบายจำได้ไหม Bob twelve years old boy is my son ประโยคที่มีคอมมาคั่นนะคะ เป็นการขยายความที่อยู่ข้างหน้าเรียก appositive sentence เพราะฉะนั้นคำที่หายไปคืออะไรคะ ถูกต้องจ้า เอ่อนโพตอบว่าอะไร เอาให้มันถูกถูกสิ่งที่หายไปค่ะ คือข้อ C cat ค่ะ คือ a lawyer and legislator นะคะ แล้วก็คอมมาอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วค่อยตามด้วยกริยา เห็นไหม was the youngest president เขาเป็น lawyer และ legislator และเขาก็ยังเป็น the youngest president ด้วย เห็นไหม ต่อไปข้อที่ หก Benito is often called the port of quickest dispatch จุดจุดจุด It lies nearer to deep water shipping lanes than any other port in Canada หนูคิดว่าข้อ หก อะไรถูก อะไรถูก ไหนลอง สุริ สุริตอบซิสุริ ตอบว่า ตัวเชื่อมที่หายไปคือคำว่า since ถูกต้องจ้า นะคะคำว่า since ในที่นี้เหมือนคำว่า because นะลูกนะคะ since ในที่นี้เหมือนคำว่า because เพราะฉะนั้นนะคะ ตามด้วยประโยคนะครูสอนไปแล้วนะ because of ตามด้วยอะไร ตามด้วยนามหรือวลี แล้วก็ because ตามด้วยประโยค เหมือนใช้คำคำว่า since นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่เจ็ดได้แดเปลี่ยนหน้าก่อนนะ ข้อที่เจ็ดตอบอะไรคะ Louise Homer remained regular member of the Metropolitan Opera Company of New York City until nineteen nineteen คำตอบคือ หาประธานก่อน ประธานคืออะไรคะณประพัฒน์ถูกต้องประธานคือ Louise นะคะ ก็คือ subject ตามด้วยกริยาคือคำว่า remain Louise Horner เป็นประธาน remain เป็นกริยานะคะ สิ่งที่หายไปหลัง nineteen nineteen ก็คือส่วนที่มันเป็นประโยคนะคะ หรือเป็น phrase เพราะฉะนั้นคำที่หายไปตอบว่าอะไรนะประพัฒน์เก่งมากค่ะ ตอบ B boy เป็น participial phrase ในรูปของ present participle นั่นก็คือ singing the chief contralto roles เรียงลำดับให้ถูกนะ เรียงลำดับให้ถูกนะคะ เพราะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็น singing นะคะ the chief contralto roles ถูกต้อง โอเคไหมต่อไปข้อที่ แปด ค่ะ During the American Civil War Civil War แปลว่าอะไรลูก ดีมาก แปลว่าสงครามกลางเมืองนะคะ เอ่อ น้ำขิงตอบอะไรลูก สงครามกลางเมือง Harriet Tubman served the North as a hospital nurse, as a scout for raiding parties and เห็น and เชื่อไหมน้ำขิง มีคอมมาก็เหมือน and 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 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นข้างหน้าข้างหลังต้องเหมือนกัน มี as a as a แล้วก็หลังก็ต้องเป็น as a ด้วย เพราะฉะนั้นคำตอบคือ C cat ค่ะ ตอบถูกไหมคะนักเรียน ต่อไปข้อ เก้า The role of the party system in American politics has always been นักเรียนคิดว่าตอบอะไรคะ อะไรหายไป อันเนี้ยเขาเล่นเรื่อง word order การเรียงคำให้ถูก นักเรียนคิดว่าจะเป็น not diving but a union หรือ not to divide but to to unite นะคะ หรือ a unity instead of diving อะไร คิดว่าไหนถูกเรียงลำดับถูกดูสิ เอ่อ เคมิตอบสิเคมิ เก่งมากเคมิทำได้ใช่ไหม ตอบคำว่า C cat ค่ะ not to divide not ตามด้วย to บวก verb ช่องหนึ่ง infinitive with to นะคะ แล้วก็ but ตามด้วย preposition to บวก verb ช่องหนึ่งเช่นเดียวกัน <coughs> เรียงลำดับให้ถูกนะ อย่ารอช้าค่ะ ข้อสิบตัตติตัตติตอบอะไรลูก The เออขอโทษ ข้อสิบจุดจุด on seven hills on seven hills แล้วก็ comma the city of เอ่อ the the city of Tallahassee นะคะ Florida is famous for its natural beauty and historic homes คิดว่าตอบอะไร อะไรหายไปจุดนี้ ถูกแล้วค่ะ ตอตติ สิ่งที่หายไปมันคือรูปของ past participle ลูก เพราะนั้น past participle ที่หายไปก็คือคำว่า built อยู่ในรูปของ verb ช่องที่สามลูก โอเคไหมเพราะว่าตรงนี้ the city of Tallahassee ก็คือ subject นะคะ ส่วนกริยาที่แท้จริงของประโยคนี้ก็คือ is นักเรียนขีดไว้ด้วยนะ นะคะ เพราะนั้นอยู่ในรูปของ participial phrase ที่เป็น past participle ลูก โอเคไหมต่อไปข้อ สิบเอ็ด laboratory technicians laboratory technicians แน่นอนค่ะ เป็น subject สิ่งที่หายไปคืออะไรคะชีสังวร มี subject ก็ต้องมี verb ใช่ไหมอ่ะ เติมอะไร ถูกต้องค่ะ technician เติม s แล้ว เพราะนั้น conduct ปกติเลยลูก ง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ conduct routine chemical analysis สิบสอง น้องไออุ่น ตอบอะไร Economist Richard Storm จุดๆ in Austin, Texas in eighteen seventy-eight น้องไออุ่นตอบว่า นะเงียบ บอกให้ตอบคิดเร็วๆ วงอะไรไปก็ตอบเซถูกต้องค่ะ น้องไออุ่น ง่ายๆ ลูก was born นะคะ เกิด ถูกทำให้เกิด หรือถูกกำเนิด เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในรูปของ passive voice was born ทันไหม ข้อ สิบสาม สินทุอาจตอบ most dinosaur were มีประธานคือ most dinosaur ถูกไหมคะกริยาคือ were สิ่งที่หายไปคิดว่าอะไรหาย และมีด้านหลัง reptiles เติม s พวกสัตว์เลื้อยคลาน ตอบอะไรลูก สิ่งที่หายไปอะไรเอ่ย ขยายนาม แน่นอนค่ะ ตรงนี้ต้องเป็น adjective และ adjective คือคำว่า คือคำว่า สิ่งมีชีวิตต้องเติม ed เพราะนั้น land based เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ land based เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ขยายคำว่า reptiles นะนักเรียน ต่อไปข้อ สิบสี่ คำว่า gas laser gas laser ขอโทษ gas lasers are ประธานคือ gas laser กริยาคือ are เพราะฉะนั้นสิ่งที่หายไปคือตัวที่มันมาเติมเต็มหลัง verb to be คำตอบที่ถูกต้องคืออะไร จีดาภา <coughs> เรียงคำตอบให้ถูกนะ มันเป็น comparison คือการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นต้องขึ้นต้นด้วย less ก่อนลูก less อะไร less less ตามด้วย adjective powerful than เห็นไหมคะ แล้วค่อยตามด้วยสิ่งที่เราเปรียบเทียบ crystal lasers เปรียบเทียบระหว่าง gas laser กับ crystal laser เพราะฉะนั้นตอบข้อ A ถูกถูกกันไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ ข้อที่ สิบห้า พลิกมาดูข้อที่ สิบห้า ข้อสุดท้าย Unlike adult raccoons รู้จัก raccoons ใช่ไหม Newborn raccoons เป็นไงลูก adult raccoon กับ newborn เอ่อ raccoon ถ้า adult raccoon ก็คือ raccoon ที่มันโตแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้ว ส่วน newborn raccoon คือเพิ่งเกิดใหม่ เหมือนเด็กเกิดใหม่อะนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตอบอะไร เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตอบช้าก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดเร็ว นักเรียนดูด้านหลังก่อนคำว่า mass mass เติม s ไม่ใช่ verb นะลูก แต่เป็นคำกริยา มีประธานอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันเป็นคำนามพูดผิด mass เติม s เป็นคำนามไม่ใช่คำกริยาพูดผิด เป็นคำนามนะคะ และสิ่งที่หายไปคือคำกริยาจ้ะ subject verb แล้วก็ตามด้วยกริยา เพราะนั้นกริยาอะไรที่ถูกต้อง เอ่อ ถามใครดีอะถามศิรัตนัยดีกว่าศิรัตนัยถามถามอันนี้ตอบอะไรลูก เก่งมากนะคะ ก็คือตอบข้อ B boy have no mass นักเรียนเคยได้ยินไหม no ตามด้วยนาม ถ้าเป็น not จะไม่ได้ตามด้วยนามนะ ใครเอาข้อ D dog ผิดนะ not จะไม่ตามด้วยนาม not do not อะไรพวกนี้ต้องตามด้วยกริยาแท้ช่องที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็น no ต้องตามด้วยนามเสมอในที่นี้ mass เป็นนาม และเป็นนามพหูพจน์ด้วย เพราะนั้นตอบข้อ B boy โอเค ถูกต้อง อ่ะ ก่อนส่ง เดี๋ยวจะส่ง TOEFL สอง ให้พี่น้อง เอ้ย TOEFL หนึ่ง ให้พี่น้องนะคะ ก่อนส่งนับคะแนนก่อนว่า pass error กี่คะแนน pass to เอ่อ pass grammar กี่คะแนนนะคะ สิบห้า ข้อได้กี่คะแนน สิบ ข้อได้กี่คะแนนแล้วใส่คะแนน เช็คชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ก่อนส่ง รวมถึงนะคะ เช็คด้วยว่าไฮไลท์ครบหรือยังศัพท์ห้าสิบคำ ใครไม่ทำศัพท์ห้ามส่งนะ ย้ำศัพท์ห้าสิบคำ ไฮไลท์เสร็จแล้วก็ใส่หมายเลข ใส่ part of speech แล้วก็คำแปลค่ะ โอเคไหมอ่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เดินมาส่งพร้อมกับรับงานใหม่ไปทำการบ้านนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ เราจะทำ TOEFL อีกหนึ่งฉบับ เป็น TOEFL ชุดที่สอง พร้อมกับคำศัพท์อีกห้าสิบคำ ไม่ต้องโหย ไม่ต้องโอย ทำไป แล้วคราวหน้าเราจะมาเฉลย TOEFL ชุดที่สอง โอเคไหม เพราะนั้นตอนนี้เรามีเวลาเหลือนะคะ นักเรียนก็ทำซะให้เสร็จ เที่ยงค่อยไปกินข้าวนะคะ ทำซะให้เสร็จแล้วเที่ยงค่อยไปกินข้าว นั่งทำไปเรื่อยๆ ส่งงานให้ครบ ถ้าพี่น้องรวบรวมมาส่งแล้วไม่มีของหนูไม่ได้นะ ใครลืมเอามาเมื่อวันพุธเมื่อวานนี้ครูเตือนแล้วนะ ต้องเอามาส่งด้วย โอเคไหมเออ อ่ะ เดี๋ยวมารับนะคะ เอกสารชุดที่สอง ที่เป็นการบ้านคือ TOEFL สอง แล้วก็ทำซะให้เรียบร้อย อย่าลืมศัพท์ห้าสิบคำ หา part of speech นะคะ แล้วก็คำแปล และใส่หมายเลขไฮไลท์ด้วย โอเคนะ สงสัยค่อยถามนอกรอบนะคะ เมื่อเราเจอกันสำหรับวันนี้ทำการบ้าน นั่งทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยไปทานข้าว สวัสดีค่ะ